ครับสวัสดีเจ้าเพื่อนครับวันนี้มีน้องบอกให้เป็นเสียงลุงตู่หน่อยผมก็จัดให้แล้วนะครับแต่ว่ามันคงไม่ใช่ลุงตู่อย่างเดียว ผสมกันมั่วแล้วครับจะเป็นยังไงไปติดตามชมกันเลยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะ300 sub แล้วไปดูกันเลยนะครับบ๊ายบายนี่ดูดหมาแล้ว
โล
ดูดหมาแล้ว
โล จะให้ดูดมา
เอ้าไม่ดูกันเช้า
อ้าวยังไม่ได้นอนเลยเล่นแต่เกมนะ
เหมือนกันแล้วเหมือนกันมันมีน้องเหมือนกันเลยโอ้ย
อืม 3 นาฬิกาฟาเรนไฮต์อุณหภูมิความชื้น30 องศาเซลเซียสแดงปืน32
โอเค
เอียงขวาเพื่อหวังผล
โอเค
แอะ
โอเค
ไม่ต้องไปเก็บของนะมันไกล
สวัสดีครับผมคือพลเอกประยุทธ์
อันโอชาเออไม่ใช่ละ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โทลาอังคารป่วยพฤหัสไม่มาศุกร์ไม่สบายเสาร์ลาตายอาทิตย์เผาครับ ครบชุด
โอเค
ได้ตังค์กันยัง5,000อ่ะ
อืมได้แล้วนะได้แล้วนะได้อยู่นะ
ได้โอเคลุงก็ดีใจแล้วได้ตังค์อ่ะ
เฮ้ย
ลุงชอบมากๆเลย เห็นทุกคนยิ้มลุงก็มีความสุข
อื
ตอแหลจ้า
ม
ตอแหลปะ พี่ชาย
อะไร
พี่ว่าตอแหลปะ
อืมมึงอะตอนแรก
เฮ้ยไม่เอาโอ้โห ผมเป็นผู้ชายตอแหลไม่ได้
เฮ้ยลุงเขา คนดี
รู้จักรูแปงไหมรูแปงอ่ะ
อืม รู้จักรู้จัก
รูแปงรูแปงอินทร์หรือสู้ตู่ประชารัฐ
ทำไมหรอ
คำคมบาดใจ
ทำไมหรอ อืมคำพูดบาดใจ
ขอบคุณมากครับที่เล่นกับผม
ไม่
KFC ครับ KFC
เอาไอ้เหี้ยบอทหายไปไหนวะเนี่ย
โอ้พี่ยิงบอลหรือบ้าแล้ว
อืม
ลุงไม่ปลื้มนะเป็นอย่างเงี้ยลุงไม่ปลื้มนะลุงจะไม่ให้ตังค์ใช้นะ
มีก่อสร้างตรงนี้ด้วย
ขอดีขอดีขอดี
เดี๋ยวมา
ขอดีขอดี ขอดี
มาทางนี้แล้วมาทางนี้
ไหน
ทางเนี้ย
Marked a location.
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
ไปแล้ว ยิงคนแล้วไปคุยด้วยแล้ว
วันนี้จะมาเป็นเล่นหลายบทหน่อยนะโอเคไหม
อืม ไปแล้วไปแล้ว
ไปนะ
เล่นอย่างนี้ลุงพลไม่ปลื้มนะ
เอา ป้าแต๋วก็ไม่ปลื้มเหมือนกันค่ะ
อืม
มันไม่ใช่ป้าแต๋วป้าแตน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน ผม ว่าเป็นต้องแชมป์อะตาลเนี่ย
อืมผมจะมาสองตาติดแล้วอืมผมไม่อยากจะคุยหรอก อืม อืม อืมก็คืออืมอะอืม
พาลุงแชมป์เนี่ยลูกนะ
ไม่หรอก
พาลุงแชมป์มาลุงให้ตังค์ถ้าไม่พาลุงแชมป์ ลุงจะอยู่ต่ออีก3 ปี แล้วจะลดถังมาเข้าบ้านเมือง
อืม อืม
โอเคไหม
ตายไปซะไอ้เวร
เอา พูดงี้ลุงเสียใจนู้ จะเอารถถังไหมหรือเรือดำน้ำเอาอะไร
เอา
เอาอะไรมาเดี๋ยวลุงให้ พอดีว่าลุงบ้านรวย
อืม
เมื่อกี้เห็นเบอร์2เปิดใหม่แล้วก็ปิดไปแล้ว
อ้าวไอ้เหี้ยคนนี้หว่าไอ้สัตว์
เอา เดี๋ยวผมช่วยเองพี่ชายพี่อยู่เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ย
เฮ้ยพี่อยู่เท่าไหร่ครับ
เจ็บค่ะ
เจ็บ
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยอุ้ยมันไม่ใช่แล้ว ลุงไม่ปลื้มเฮ้ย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 
อุ้ยอุ้ยน็อกนะ
เฮ้ย
น็อกนะ
Marked a location.
มาเจ็บนะ
น็อกนะนี่ก็น็อกเหมือนกันนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เจ็บอยู่นะ
อุ้ยสามตา อุ้ย
ตรงไหนมันยิงผมวะ
จะไปเหอะ
ราชาปู ตรงไหนยิงวะตรงไหนยิง ตรงไหนยิงพี่ชาย
Marked a location.
ไม่รู้ ไม่รู้ เฮ้ย
ไม่รู้ได้เลย
Watch out. Marked a location.
จิตใจยังไม่รู้เลยใช่ไหม
Marked a location.
เฮ้ยปิดไมค์โปร
Enemies ahead.
แม่งโปแม่งโปแม่งโปมองดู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  ไม่เป็นแล้วลุงตู้เป็นกูนี่แหละ มันอยู่ไหนวะพี่ มือไม้สั้นนะมือไม้สั้น พี่ เหลือสองคนวะ เอาดิเอาดิ สวยสวย มี
กระโดดยิงประยุทธ์อยากว่าโอ้โห
โอเคลุงให้ตังค์ใช้นะ เอาตังค์ไหมลุงให้ลุงรวย
ชีวิตยังมีค่าอย่ามาฟ้ากับพี่ไอ้น้อง
สวย ลุงถามว่าเอาตังค์ใช้ไหมลุงให้ตังค์ใช้ หรือจะเอาเรือ
ไม่มี M4 เลยนะ อยากได้ M4 เฮ้ย
มีในกล่องมีในกล่องมี M4 อยู่ครับ
อ๋อ
ยินดีที่รู้จักครับ ผม ลุง
นนทการ
ไก่ย่าง มาพร้อมกับเปรมสุดา ราชสีมา
ไปแล้วไปแล้ว
และผมคือดาวขำมิน ไปเรื่อย กูเนี่ยไปเรื่อย ไปเรื่อยคือ ไปที่ไกลสุด
ไปเรื่อยคือไปตัดไม้ไง
ใช่ไปเรื่อยถ้าไป นั่นแหละไปเรื่อย ถ้าไปตรงๆ
เฮ้ย มีฝูงวีโบเลย
อะไรของกูวะ
เฮ้ย
เยสพี่จีกูเอาเรื่องอยู่นะ
อืมใครวะ
เฮ้ยนี่ไง
ก็มาจาก Power Green นะ
น็อก
เฮ้ย
หนึ่งคิวหนึ่งคิว
บอท
ไงลุงแม่งโหดปะล่ะ
บอทนะ
ลุงแม่งโหดเกินอ่ะ
ไม่นะ อืม กากกับผมนะ
ไม่ใช่บอทนะไม่ใช่บอทนะ
อืม คืออะไรหรอ
ไม่ใช่บอทนะ ดีสัมผัสล้วนๆเลยไม่ใช่บอทนะ
อืม นิ้วอย่างแข็งเลย
ทำไมนี่ไม่นอนอ่ะทำไมคุณพี่ไม่นอน ทำไมคุณพี่ไม่นอนครับ
แตกนะแตกนะ
สวย
อืมมันดีไงมันดีไงสูบไม้ไง
อุ้ย บาปกรรมนะสูบมาพ่อแม่จะคิดยังไงกับคุณน่ะ
อืมไม่รู้ก็ไม่ผิดนะอืม
ทำตัวไม่น่ารักเลยนะ
ไม่เป็นไรนี่
ทำไมไม่เป็นไรนี่ พูดอย่าห่อลิ้นนี่พูดอย่าห่อลิ้นพู
เพราะว่ามันจูบแล้วมันชื่นใจ
ดอย่าห่อลิ้นนี่
มันจูบแล้วชื่นใจนี่มันก็เลย
พูดห่อลิ้นมันจะพูดไม่ชัด ต้องพาลุงแชมป์นะบอกก่อน
มันก็จะดีๆหน่อย ใครคือลุงแชมป์เหรอ
เออใครวะ
นั่นดิใครคือลุงแชมป์
เฮ้ยใครวะ เฮ้ยลุงแชมป์คือใครวะเออเนอะ เออพี่ก็ไม่พูดผมก็ไม่รู้เนี่ย
อืม
แม่งงงกับชีวิตว่ะ
ไม่รู้ก็ไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
อืมเหมือนกันเราไม่ต้องพูด
โอเคจัดไป ขออภัยในคำหยาบและคำไม่สุภาพด้วยนะครับเสด็จพี่ พี่ชื่ออะไรวะมาพูดมาดิ
โจนี่
โจบี้
โจฮีเอ้ยไม่ใช่
ไอ้โจบี้ มึงเกิดมาเพื่ออะไรเกิดมาทำไม ไหนคุณแผ่นดิน
ข้าเนรคุณแผ่นดินยังไงล่ะท่านพี่
อ่ะอาจจะเดิมนั้น พี่ไปหน่อยพี่ขอโทษ
Marked a location.
เอี่ยงวะ
ไปกันได้ว่ะ มันไปกันเลย
ไปไหนล่ะไปกันได้เนี่ย
คือไปเอาได้มาแล้วก็เข็มนะมาเย็บกางเกงที่ขาดตรงเป้านะแล้วคือไปกันได้ ไง ปั้นสองปั้นสอง
Watch out!
ปั้นสองพี่ชาย นี่มันผมมาแล้วผมมาแล้ว เดี๋ยวหลังเข้าวะ อุ้ยนี่ไง ไหนวะหลังเข้านี่ไงไอ้ห่ากู มือไม้สั่นนะมือไม้สั่น พี่ชายเออ ไม่เล่นนานพี่ชายมือไม้สั่นเล่นใน Free Fire ขอโทษที พี่ชาย
โอ้โหเล่นแต่ฟรีครับนี้
พี่ชายเอาแชมป์ให้ผมด้วยนะ เดี๋ยวผมจะนั่งดูพี่ชาย
ดูดู ดูหัวแตกเลย
สวย
หัวแตก
15 นาฬิกาฟาเรนไฮต์
แต่ทำไมมันไม่น็อก
อุณหภูมิ 155 โรเยอร์พาร์ทไม่เกี่ยว ปัดขวาปัดซ้าย บูม
ต้องเจอ M4 แล้ว M4 แล้ว
สเปซสเปซสเปซ
ไว้จับโอ้
อันนี้ราชาโป
ดอกดีน็อกเลย
จัดไปนี่ไงน็อกน็อกน็อก
อุ้ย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 
น็อก
Marked a location.
ปั๊มยาเลยครับทุกคนทุกคนรัก
ดอก เมื่อกี้ดอกแรกยิงแขน ดอกสองเล็บขบ
เอาคนตานี่ไงเล็บครบโอเคครับผมขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพี่ชาย
ไม่มันไม่แตกครับทุกคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายครับรักนะจุ๊บจุ๊บ
มันน่าจะโปรนะ
น่าจะโปนะในโซน บ๊ายบายครับ